99 Nights in the Forest เกมที่กำลังเป็นกระแสอย่างหนักหน่วงมากตอนนี้ มีคนเล่นถึง1,300,000 คนเลยเหรอ ต้อง5ขวบขึ้นไปถึงจะเล่นได้ โอ้โห พอดีเลย โอ้โห เพิ่ง5ขวบเมื่อวานเลยเพราะนั้นเข้าไปเล่นเลยแล้วกัน เกมนี้จะให้เราเอาตัวรอดจากกวางในป่า เพราะกวางจะไล่ล่าเรา เราต้องหาเด็ก4คนที่หายตัวไป จากนั้นก็หลบหนี เอาตัวรอดให้ได้99วัน
แล้วนี่คือเหี้ยอะไรวะ
ไปช่วยเด็กไปช่วยเด็ก
ภารกิจแรกช่วยชีวิตเด็ก4คน
ตามไหมหมอเปล่าวะ
ช่วยเด็กแล้วเราได้อะไร มีใครให้ตังค์เราอะ
น่าจะกวางน่าจะให้อยู่
กวางให้ไอ้เหี้ย แต่เราต้องเอาเด็กไปให้กวางนะไอ้เหี้ย
<laughs> กูให้กวาง เออ
และเราขอแนะนำให้รู้จักผู้เอาชีวิตรอดคนแรกของเรา มิวโพลาแบร์ เด็กมีปมหัวแดง แค่จะช่วยเด็กยังต้องถามเลยว่าทำไมถึงต้องช่วย เราจะได้ตังค์หรือเปล่า เพราะเขามีปมในอดีตไม่ต้องสนใจนะครับ คนนี้เป็นแค่ลูกกระจอกน่าสงสารจริงเลย ว้าว้าฮ่าและผู้เอาชีวิตรอดคนที่2ลูกกระจอกหมายเลข2ฮาจิเมะนั่นเอง คนนี้วันๆมัวแต่เดินเออแดก ไม่มีอะไรทำเพื่อนก็ไม่คบ เวลาว่างก็เยอะเหลือเกินก็เลยชวนมาเล่นเกมนี้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามาเล่นทำไมเหมือนกัน และก็คนเอาชีวิตรอดคนสุดท้าย ผมนั่นเอง เน่ZnSmileBlaze สุดเท่สุดหล่อสุดอลังการ สุภาพบุรุษสุธาเทพ คนที่เล่นเก่งที่สุดในนี้ ฉลาดมีสมอง แล้วก็ยังเป็นผู้มีน้ำใจ สปอร์ตใจดี หล่อรวยเท่มีอนาคตไกลนะครับ แต่ต้องมาเล่นเกมนี้เพราะว่าเพื่อนไม่มีเพื่อนคบน่าสงสารจริง ว้าฮ่าฮ่าฮ่าอุปสรรคที่เราต้องหนีก็คือกวางนั่นเองอ่ะ ก็คือสิ่งที่เราจะเอาเด็กไปให้มันนั่นแหละ
อุ้ยตรงนี้มีกล่องทองด้วย
น้อยไหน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 
ทำไมเก็บอะไรไม่ได้วะ
นี่นี่นี่ของแร่ของแร่ของแร่
ไหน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  โยโฮ
เอาไปซื้อของ
ว้าโดนกับดักนายขาหักไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกวางกวางตาแดง
วิ่งเลยสัตว์กล่องทองก็กล่องทองเหอะไอ้เหี้ยไม่เอาแล้วไอ้สัตว์
ใครรออยู่อะ
นายมึงช่วยกูไอ้นี่สิ เฮ้ยตอนแรกจะไปช่วยเด็กเห็นกล่องทองไอ้เด็กไม่สนใจละ
คือยังไม่ได้กล่องทองเลยกล่องทองอยู่ไหนไอ้เหี้ย เดินเดินอยู่ดีๆก็ล่วงไอ้เหี้ยกู
<laughs> กูเคยคิดนะว่า มันจะมีทำกับดักมาจะให้ใครตกวะเฮียเห็นขนาดนั้นเอ้กูเจอละ
มันเป็นยังไงวะไอ้เหี้ยกูยังไม่เห็นเลยกูเดินเดินอยู่ดีก็ล่วงไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ว้ากระดากไอ้เหี้ย
<laughs>
โอเคกูรู้แล้วมันเป็นยังไงไอ้สัตว์
เหี้ยกลางคืนจากกลางคืนแล้วเหี้ย
มานี่มานี่มานี่มาดันนี้ดันนี้มันกวางมันจะเข้ามาไม่ได้เว้ย
ไอ้ยกวางกวางไอ้เหี้ยกวาง
นายใครบอกวางมาไม่ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนายมึงดูกูดิ มึงเข้ามาในลูกกรงอ่ะ
เอากูตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้มี
ไอ้เหี้ยกูโดนหมาไล่ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
ตาย
และการจะเอาชีวิตรอด99วันเพื่อเอาเด็กออกไปนั้นที่เราช่วยมา เราต้องอาศัย skill จำนวนมาก การเอาชีวิตรอดจากสัตว์ป่า การเอาชีวิตรอดจากปีศาจเช่นกวาง ตอนกลางคืนเราหาฟืนมาเติมไฟเพื่อให้สว่างตลอดเวลา การฟาร์มหาของอาหาร และสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่เราต้องหากัน
โอ้ยกูไม่ได้เอาอาหารมากูหิวอ่ะ
ในงานเนื้อด้านล่างเต็มเลย
โอ้โหแดกนะดิ มันก็ต้องพลังชีวิตไปก่อนนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ อยู่ด้านหลังนะอาหารนะ
ขโมยก่อนเลย
ไอ้สัตว์
<laughs> ด้านล่างเต็มเลยจิเวะ งำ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 
เหี้ยจริง เหี้ยจริง กูต้องจำใจแดกอะไม่งั้นกูตายอะ ชีวิต อุ้ยกล่องรูบี้มาเปิดอีกคนนึงอะ
เฮ้ยอยากเปิดอะอยากเปิดอะ
ไอ้เหี้ยไม่บัง
อยากเปิดอะอยากเปิดอะอยากเปิดอะอยากเปิดอยากเปิด
ไม่คนเปิดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากเปิดอะไอ้เหี้ย ทำอะไรไม่ได้หรอกแต่กูมองขึ้นฟ้าไอ้เหี้ย
อย่างเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยผลักแล้วตัวละครมันเด้งอย่างงี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยเหี้ย
กูมั่นใจว่าเราจะได้ของที่ดีที่สุดเกาะเพชร ทำไมมีกล่องเพชรด้วย
เปิดดิได้เพชร
เฮ้ย เฮ้ย
เหี้ยเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ย เราเปิดไล่สัตว์
<laughs>
อู้อาหารเต็มเลยเออ
กูว่าแป๊บเดียวหมด
ตัวเดียวเดี๋ยวก็หมด
แบบลดนิดหน่อยอะแดกแล้วลดนิดหน่อยแดกแล้ว
รถรีบวิ่งแดกรถรีบแดก
ไอ้เหี้ย โอ้กูกด E ทำเหี้ยได้แดกแครอทหมดเลย
คาร์ลอตเหรอ
ข้าวโพดกับแครอทรวมกันนี่
ไม่เสียงเหมือนไอ้นี่เลย
เผื่อรู้นะ
ซูเปอร์แมนเหรอ
ไม่ว่าแกจะทำอะไรรูเจอร์
รู้จัก
เหี้ยเสียงโคตรเหี้ย
มืดมืดมืดกลับกลับกลับ โอ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรอะนาย
กวางตาแดงกวางตาแดง
ไปแล้ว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 
กลับมา
แดงจริงแดงจริงแดงจริง
เหี้ย
กูถึงแล้วกูถึงแล้ว
เอาไปจ่อมันเอาไปจ่อมัน
easy easy บางทีความตายก็จะเข้ามาหาเราในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เพื่อนช่วยชีวิตเอาไว้
คุยบุหรี่อยู่
หัวหน้า ผมหนาว ผมเห็นสวนดอกไม้ ผมเห็น มิกยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม ผมกำลังจะไปหามิกแล้ว
รูเทอร์ ไม่ว่าใครจะทำอะไรเพื่อนฉัน
เหี้ย
เปิดแต่กูไม่ดูนะ มันแล้วแต่วัน
หาไม่เจอแล้ว อ้าวเหรอ
เฮ้ย
อ้าว
อะไรเนี่ยอ้าว
แล้ว
อ๋อ99วันแล้ว
แล้วไงต่อ ก็ออกได้เลยว่าเหี้ย
ต่อได้เลยเราเล่นไป90นาทีกับอีก4วิ
กูถามจริง
ชั่วโมงครึ่งอะ99วัน
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยอะไรอะ มันไปแล้วเหรอ กวางมึงไปแล้วเหรอ
แต่ถ้าจะออกก็คือ ให้ไปตายนะตายกันทุกคนนะให้มันรีเกม เหี้ย
อ้า กดรีวะ
รีไวแอททู รีวัน
<laughs> กดรีไว้ไอ้วันแม่งเลย <laughs>
<laughs>